สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SPACEMAN Podcast ดำเนินรายการโดย การ Co-founder ของ Spacecraft Thai Craft Beer ถ้าชอบเนื้อหาจากทางช่องเรา รวมถึงเรื่องคราฟต์เบียร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทางช่อง Spaceman นะครับ ตั้งแต่ที่ผมเริ่มศึกษาเรื่องสไตล์เบียร์มา ทั้งจาก BJCP และจากสำนักอื่น ทำให้ผมได้มีโอกาสหันกลับไปหาดื่มเบียร์ที่เป็นเบียร์ในแบบต้นตำรับมากขึ้น เราอาจคุ้นเคยกับคำว่าเบียร์เยอรมันที่ถือว่าเป็นประเทศต้นตำรับแห่งเบียร์ หรือเบียร์อเมริกันประเทศผู้บุกเบิกคำว่าคราฟต์เบียร์ที่โดดเด่นด้านการใช้ฮอป แต่มีประเทศหนึ่งที่ผมสนใจ และเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีเบียร์ถึง 4 สไตล์ที่อยู่ใน BJCP นั่นคือสาธารณรัฐเช็ก วันนี้เราอยากจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเบียร์จากเช็กนั้นเป็นอย่างไร แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในเรื่องนี้ขออธิบาย 2 เรื่องก่อนจะได้เข้าใจตรงกัน 1. Pilsner เบียร์ต่างจากลาเกอร์เบียร์ยังไง เบียร์2แบบนี้แตกต่างกันยังไงจริงๆก็มีหลายความคิดเห็น แต่จากที่ผมเข้าใจคือ Pilsner จะเป็นเบียร์ที่มีสีทองสดใสเท่านั้น เป็นเบียร์ในแบบ pale lager ข้อแตกต่างคือ Pilsner จะมี character จาก hop ที่ชัดเจนกว่าเบียร์แบบลาเกอร์ ที่อยู่ทั้งใน flavor และอโรมา ที่พอมาผสมกับเนื้อเบียร์ที่ clean ทำให้ character ของ hop ยิ่งชัดเจนขึ้น 2. เรื่องค่าเพลโต แม้เราจะคุ้นเคยกับค่า gravity ในแบบ specific gravity หรือค่า SG แต่ในฝั่งยุโรปการวัดค่าจะมาในแบบเพลโต จริงๆก็ใช้งานรูปแบบเดียวกัน วิธีคำนวณหาได้จากหลายเว็บ เขามี calculator ให้ครับ และตัวเลขเพลโตนี้มักจะอยู่บนกระป๋องเบียร์ของเช็ก ที่เลข 10 จะหมายถึงเบียร์ประมาณ ABV 4% และ 12 หมายถึงเบียร์ที่มี ABV ประมาณ 5% สาธารณรัฐเช็กเป็นประเทศหนึ่งในแถบยุโรปตอนกลาง เป็นประเทศที่ถือว่าเป็นสวรรค์สำหรับคนรักเบียร์ เพราะเช็กเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ในด้านการผลิตเบียร์มายาวนาน เบียร์ของประเทศนี้เป็นเบียร์ที่โด่งดังระดับโลก โดยเฉพาะสไตล์พิลส์เนอร์ที่ได้รับความชื่นชอบจากคนทั้งโลก ดินแดนที่ปัจจุบันคือสาธารณรัฐเช็ก มีประวัติศาสตร์การทำเบียร์มายาวนาน ตั้งแต่ยุคก่อตั้งศาสนสถานบิเชฟนอฟ ในช่วงปีค.ศ.
13 โดยเมืองเบอร์โนได้รับสิทธิ์ในการผลิตเบียร์ในช่วงศตวรรษที่ 12 และต่อมาด้วยเมืองพิลเซนและเมืองเชสเก้บูเดโจวิช ก็ได้เริ่มมีโรงเบียร์ในช่วงศตวรรษที่ 13 เบียร์มาตรฐานของเช็กก็เป็นแบบเดียวกับที่รับความนิยมทั้งโลกคือเบียร์ pale lager ในแบบ Pilsner และโรงเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดและโด่งดังไปทั่วโลกคือ Pilsner Urquell ตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 เป็นต้นมาการผลิตเบียร์กลายเป็นเรื่องที่แพร่หลายมากขึ้นในดินแดนเช็ก เมื่อถึงศตวรรษที่ 15 สาธารณรัฐเช็กก็มีชื่อเสียงในด้านการผลิตเบียร์ที่มีคุณภาพสูง และโบฮีเมียนฮอปก็ได้รับการยอมรับจากผู้ผลิตเบียร์ทั่วยุโรป แม้การเติบโตของอุตสาหกรรมการผลิตเบียร์ในเช็กจะถูกขัดขวางโดยสงคราม 30 ปี ในช่วงค.ศ. 1618 ถึง 1648 ที่สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง แต่อุตสาหกรรมการผลิตเบียร์ก็ฟื้นตัวได้หลังสงคราม และเมื่อถึงศตวรรษที่ 18 เช็กก็ได้กลับมาเป็นผู้ผลิตเบียร์รายใหญ่อีกครั้ง หลังจากนั้นในช่วงศตวรรษที่ 19 อุตสาหกรรมการผลิตเบียร์ของเช็กก็มีการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีมากมาย รวมถึงการหันมาใช้การหมักแบบ bottom fermentation ซึ่งกระบวนการนี้ช่วยทำให้ได้เบียร์ที่ใสขึ้นและมี stability มากขึ้น ที่มาพร้อมกับการเก็บรักษาได้ยาวนานขึ้น และการเปลี่ยนแปลงนี้ก็นำไปสู่การผลิตเบียร์ในรูปแบบ Pilsner โดยเบียร์ Pilsner ขวดแรกถูกผลิตในเมืองพิลเซนในปี 1842 โดย Pilsner Urquell โดยทางโรงได้จ้าง brewer ชาวเยอรมันชื่อโจเซฟ โกรล ที่มีประสบการณ์ในการทำเบียร์ในแบบบาวาเรียนลาเกอร์มาช่วยพัฒนา จนต่อมาเบียร์ในแบบ Pilsner ได้รับความนิยมไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว เบียร์ในแบบของเช็กนั้นมีการใช้วัตถุดิบเฉพาะในการผลิต โดยหลักๆจะเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นที่มีคุณภาพสูง ด้านมอลต์ เบียร์ของเช็กใช้โมราเวีย barley malt ที่มีคุณภาพสูง มอลต์สายพันธุ์นี้ได้ชื่อเรื่องการให้ starch ที่สูงและโปรตีนที่ต่ำ ที่เหมาะแก่การผลิตเบียร์ ด้านฮอป เบียร์ของเช็กจะใช้ฮอปสายพันธุ์ซาส ที่เป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นที่อยู่ในกลุ่ม Noble Hops ที่ถูกปลูกในท้องที่จาเทค เป็นฮอปที่ขึ้นชื่อด้านกลิ่นอโรมาในแบบ floral และให้ความขมที่นุ่มนวล ด้านน้ำ เบียร์ของเช็กจะผลิตจากน้ำที่อ่อนที่มีแร่ธาตุต่ำ น้ำที่อ่อนช่วยให้เบียร์มีรสชาติที่นุ่มนวล และช่วยทำให้ character จากมอลต์และฮอปเด่นชัดขึ้น ด้านยีสต์ เบียร์ของเช็กจะใช้ยีสต์ลาเกอร์สายพันธุ์ของเช็ก ที่หมักในแบบ Bottom Fermentation ที่รวมกันแล้วออกมาเป็นเบียร์ที่ clean ใน BJCP บรรจุเบียร์จากสาธารณรัฐเช็กเข้าไปอยู่ในหมวดที่ 3 เช็กลาเกอร์ โดยแบ่งเป็นสไตล์ย่อยๆได้ตามนี้ 3A Czech Pale Lager เป็นเบียร์ที่มีเนื้อเบียร์บาง รสเข้ม สดชื่น มีฮอปและความขม Czech Pale Lager มีรสชาติที่คุ้นเคยของเบียร์เช็ก Premium Pale Lager ประเภท Pilsner แต่มีแอลกอฮอล์ที่ต่ำกว่า เนื้อเบียร์บางกว่า และมีความเข้มข้นน้อยกว่าเล็กน้อย 3B Czech Premium Pale Lager เบียร์เช็กลาเกอร์ที่สีอ่อน ดื่มแล้วสดชื่น ด้วยมอลต์และฮอปในปริมาณมาก มีรสสัมผัสที่ลากยาว เป็นเบียร์สไตล์ Pilsner ที่มีความซับซ้อนในรสชาติของมอลต์ ความขมสูง มีความ clean ไม่มีความกระด้าง มีความสมดุล รสเนียน ดื่มได้ง่าย 3C Czech Amber Lager เบียร์ malty สีเหลืองอำพันจากเช็ก ที่มีกลิ่นฮอปที่กว้าง มีตั้งแต่ฮอปน้อยจนถึงฮอปชัด รสของมอลต์มีได้หลายแบบขึ้นอยู่กับการตีความและความสมดุล โดยมีได้ตั้งแต่จบแบบ dry bready หรือ biscuity เล็กน้อย จนถึงจบแบบหวานที่มีความรู้สึกถึงคาราเมล 3D Czech Dark Lager เบียร์ลาเกอร์จากเช็กที่มีมอลต์เข้มข้นที่มาพร้อมกับมอลต์คั่ว ที่ความคั่วมีตั้งแต่สัมผัสไม่ได้จนถึงคั่วชัดเจน มีความสมดุลจากมอลต์ที่โดดเด่น พร้อมด้วยระดับการใช้ฮอปที่หลากหลาย โดยสามารถจะมี character ของ bread crust toast nut cola dark fruit หรือคาราเมล character จากมอลต์คั่ว จากการที่ได้ลองดื่มเบียร์ของเช็กมาทุกสไตล์ แม้จะเป็นสไตล์ลาเกอร์เหมือนกัน แต่ character จากฮอปกับมอลต์นั้นสมดุลและออกมาดีมากๆ แต่ด้วยความขมที่สูงและรสชาติที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน ทำให้อาจจะไม่เป็นที่ชอบของนักดื่มบางคน แต่ความโชคดีของคนไทยตอนนี้คือเบียร์เจ้าดังๆของเช็ก หาดื่มได้ในไทยแล้ว เพื่อนๆนักดื่มที่มีโอกาสได้ลองแล้วมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ว่ารู้สึกแบบไหนกันบ้าง สุดท้าย ขอฝากเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เราควรดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ และไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย ไม่ควรดื่มจนเมามายควบคุมตนเองไม่ได้ ดื่มแล้วไม่ควรขับยานพาหนะ ดื่มอย่างรับผิดชอบต่อตัวเองและรับผิดชอบต่อสังคม เรื่องราวของคราฟต์เบียร์ยังมีอีกมากมาย และพบกันได้ใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ